สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ Benz อีกแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ดู Benz เป็นครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยละกันนะคะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วย วันนี้นะคะหลังจากตัว Chanel 22A Collection ล่าสุดนะคะ ที่ออกเดือนนี้นะคะออกมา สิ่งหนึ่งที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือตัว Chanel WOC หรือ Wallet on Chain นะคะ ซึ่งถามว่าเป็นที่นิยมไหมเรียกได้เลย ว่าเป็นใบแรกๆนะคะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อประมาณสัก 10 ปีที่แล้วเนี่ยกระเป๋ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดนะคะ ของคนที่จะมี Chanel แล้ว อีกอันนึงนะคะก็คือถูกแล้วก็สามารถที่จะใส่มือถือได้นะคะ แน่นอนว่ารุ่นนี้นะคะ ปัจจุบันก็คือคาเวียหาค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็เหมือนกับผลิตน้อย แล้วการเปลี่ยนเวอร์ชั่นของ Chanel WOC แต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกระดุมเป็นว่าที่ใครหลายคนนะคะ ขาย WOC ไปแรกๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการติดกระดุมแล้วรู้สึกว่าจะต้องกดจะต้องใช้แรงมือแล้วรู้สึกรำคาญ ก็เลย ขายทิ้ง แต่พอมาล่าสุดอะค่ะของตัว WOC นะ ก็ได้ทำตัวที่เป็น แม่เหล็กขึ้นมานะคะ ก็มีการพัฒนาต่อเนื่อง เพราะว่าตัวกระดุมเนี่ยมันก็มีปัญหา ถ้าเวลาใช้ไปนานๆเนี่ย เวลากดแล้วเม็ดกระดุมอะค่ะมันจะแตกแล้วก็ต้องเอาไปส่งซ่อมใช่ไหมคะ มารอบนี้ก็คือต่อไปนี้นะคะ การจะซื้อก็กลายเป็นแบบ เป็นแม่เหล็กแล้ว แล้วก็ใช้งานง่าย มาล่าสุดค่ะในซีซั่นนี้นะคะ ก็จะบอกว่าตัว WOC เนี่ยก็ทำหน้าตาแบบใหม่ แต่จริงๆถามว่าเหมือนสไตล์เดิมไหม อย่างที่เบนจะบอกแรกๆเลยก็คือเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของภายในของตัวกระเป๋า แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างที่เขาเพิ่มมาให้สำหรับคนที่ต้องการกระเป๋า WOC ในการปกติเนี่ย WOC รุ่นเดิมเนี่ย ถ้าใครต้องการที่จะแบบสะพายข้างเนี่ย ก็สามารถที่จะผูกได้เพื่อให้สายโซ่เนี่ยมันสั้นลงแต่ปัจจุบันนะคะก็คือทำรุ่นใหม่มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคือรุ่นไหน รุ่นนี้นะคะที่เบนจะพูดถึงนะคะ ก็คือเป็น WOC รุ่นใหม่นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นที่เป็น seasonal ซึ่งไม่แน่ใจว่าต่อไปเนี่ยจะผลิตรุ่นนี้ออกมาแบบนี้ออกมาหรือสีอื่นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระเป๋าที่มองดูแล้วว่ามันสวยใช้ได้ต่อเนื่องเนี่ย ส่วนใหญ่ Chanel ก็จะผลิตทรงเดิมนะคะ แล้วก็เป็นสีอื่นออกมาให้บรรดาสาวกอย่างเราๆเนี่ยตำแล้วกัน เพราะว่าสีก็มีผลเนาะ มาดูนะคะว่าความแตกต่างของตัว Chanel เนี่ยเป็นยังไง มาดูนะคะความแตกต่างก็คือตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะคือ 1 เป็นแม่เหล็กหมดแล้ว แล้วมีการเปิดแม่เหล็กก็คือกระเป๋าหน้านะคะ ใครหลายคนก็ถามเป็นว่าเปิดยังไงนี่ คือกระเป๋าหน้าเนี่ยเปิดแบบนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นขนาดพอดีนะคะในการใส่บัตรลงไปเลย คือถ้าใครรู้สึกว่าอยากที่จะพกบัตรนะคะ อยากที่จะพกบัตรอันนี้ก็คือสามารถที่จะพกบัตรอันนี้ได้เลย เพราะว่ามัน ใช้งานง่าย เดี๋ยวเบนนะคะจะเทียบกับตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ให้ดูเนาะคือไซส์ของกระเป๋าข้างหน้าเนี่ยจะเทียบได้กับเจลแอลกอฮอล์ข้างหน้านี้คือถ้าใครรู้สึกว่าอยากพกเจลแอลกอฮอล์ข้างหน้านี้แต่ถามว่าใส่ได้ไหมคือใส่ไม่ได้นะเพราะว่าตัวฐานของตรงนี้มันทำมาค่อนข้างที่จะเป็นแบบตัวฐานตรงนี้นะคะที่ทำมาค่อนข้างแคบก็จะใส่ได้เฉพาะบัตรกับตัวเศษตังค์นะคะแต่ข้อดีของเขาก็คือเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยเป็นว่าเหมือนกับใช้งานง่ายอ่ะเพราะเป็นแม่เหล็กแบบนี้แหละมันแบบมันติดไปเลยมันไม่ต้องกังวลน่ะคือถือว่าใช้งานง่ายบางคนนะคะที่บอกว่าชอบกระเป๋าด้านหลังนะคะซึ่งอันเนี้ยก็คือยังตอบโจทย์ของการชอบกระเป๋าด้านหลังอยู่เหมือนเดิมนะก็คือมีกระเป๋าด้านหลังเนี่ยเอาไว้เสียบหรือเอาไว้พกตรงนี้ได้นะคะในส่วนของเปิดข้างในมาเป็นยังไงบ้างเราจะมาดูกันนะคะเปิดข้างในมาเป็นยังไงก็คือเปิดแบบนี้เลยคือถือว่าง่ายมากแล้ว ข้างในเนี้ยถ้าไม่บอกนะคะก็จะ คิดว่าเป็น WOC ปกติเพราะว่าข้างในช่องทุกอย่างนะคะของกระเป๋าตัวนี้นะคะเป็น WOC ปกติเลยก็คือมีในเรื่องของการใส่การ์ดตรงนี้นะคะ6ใบ มีในเรื่องของการเก็บเงินนะคะในซิปตรงนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะก็ถือว่าเป็น WOC แบบทรงปกติเลยข้างในนี้นะคะแล้วก็เก็บการ์ดอะไรได้หมดบอกว่านะคะคือใส่มือถือได้หรือเปล่าก็คือถ้าเป็นรุ่นตระกูล iPhone นะคะที่เป็น Pro เป็น Max เป็น Samsung Ultra เนี่ยคือถือว่าใส่ได้หมดเลยตอบโจทย์อันนี้นะคะก็ใส่มือถือลงไปได้หมดทุกอันเลยรุ่นนี้นะคะปกติ WOC เนี่ยจะมีแค่ไซส์นี้ไซส์เดียวแต่รอบนี้นะคะรุ่นนี้ก็คือทำออกมา2ไซส์ซึ่งมีขนาดประมาณเล็กกว่าปกติเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเป็นเทียบกับฝ่ามือใช่ไหมคะรุ่นนั้นเนี่ยจะประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็หายไปประมาณเกือบประมาณ2นิ้วนะแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าซื้อรุ่นนั้นจะเป็นยังไงคือในความรู้สึกเบนถ้าตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้พก iPhone ที่เป็น Pro Max หรือ Pro เงี้ยค่ะก็คือสามารถที่จะใช้รุ่นนั้นได้แต่ถ้าคุณเป็นคนนะคะที่ใช้มือถือที่เป็นแบบ Max เป็น Ultra อะไรเงี้ยคือรุ่นนั้นก็คือเล็กเหมาะกับคนที่เป็นโทรศัพท์ปกติมากกว่าถ้าเป็นคนที่ใช้ iPhone Pro Max หรือ Ultra นะคะก็ต้องมาใช้รุ่นนี้แทนก็จะสะดวกสบายเพราะว่านี่คือใส่ไปแล้วกระเป๋าก็ยังแบบยังมีพื้นที่เหลือนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งมาพูดถึงจุดไฮไลท์สำคัญนะคะที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของกระเป๋า WOC รุ่นนี้นะคะก็คือว่าเรื่องของโซ่เพราะว่าตัวโซ่อย่างที่เบนบอกไปนะคะเบื้องต้นเนี่ยตัวโซ่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งคุณเนี่ยก็สามารถที่จะ ถืออย่างนี้ได้เลยแล้วก็สะพายข้างๆแบบเก๋ๆแบบนี้นะคะก็คือเป็นการสะพายข้างๆให้เห็นอย่างได้ชัดนอกจากนั้นถ้าใครต้องการที่จะ cross body นะคะก็สามารถที่จะ Cross body ได้เลยนะ ซึ่งถือว่าเฮ้ยสายเนี่ยไม่ได้ยาวเกินไปแล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะคะ เป็นว่าค่อนข้างทำออกมาตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบเป็นคนชอบแบบผูกสายนะคะ ก็คือถือว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่สะดวกสบายในการใช้ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ราคาช็อปเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ คือแต่ก่อนเนี่ยตอนนี้คือกระเป๋าราคาแสนต้นๆของ Chanel ที่สามารถที่จะใส่ iPhone ได้ก็มีค่อนข้างน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเป็นเท่านี้นะคะ ถ้าใครนะคะยังไม่ได้ตามช่องเบนก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเบนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปตามเบนทาง IG ต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะเบนก็ได้สร้างกลุ่มสำหรับพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับกระเป๋า Brandname นะคะ ก็สามารถที่จะ add ห้อง OpenChat นะคะ แล้วก็ไปพูดคุยกันได้แล้วกันเนาะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ